น้ำเสียที่ไหลออกตรงหลังบ้าน ถือเป็นจุดสำคัญในทางฮวงจุ้ยครับ เพราะหลังบ้านคือตำแหน่งประธานบ้าน เป็นจุดเก็บพลังสำคัญ ที่ส่งผลต่อเสถียรภาพของเจ้าของบ้านโดยตรง ถ้ามีน้ำเสียไหลออกจากจุดนี้ แปลว่า พลังของเจ้าบ้านกำลังถูกการรบกวนครับ ผลที่ตามมาคือ รายจ่ายเยอะ เงินเก็บไม่มี ทำมากได้น้อย เหมือนมีรูรั่วในชีวิต บางคนขาดคนช่วยเหลือสนับสนุน เพราะตำแหน่งประธานบ้าน คือตำแหน่งของบุญและบารมี ในทางฮวงจุ้ย น้ำไหล หมายถึงเงินไหล แต่ถ้าเป็นน้ำเสียก็เท่ากับมีรายจ่ายมากกว่าปกติ วิธีแก้ง่าย ๆ ครับ ถ้าย้ายทางน้ำได้ ให้เปลี่ยนทิศทางไม่ให้ออกตรงหลังบ้านครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ ให้ติดฝาครอบปิดเอาไว้ครับ หลังบ้านคือพลังชีวิตของเจ้าบ้าน อย่าปล่อยให้น้ำเสียไหลออกจากตำแหน่งนั้น โชคลาภของคุณหายตามไปด้วยครับ